อยู่ที่ไหนก็ลำบากลำบากหมดนั่นแหละใครสลบผักหรือพี่ เลิกงานแล้ว แต่ละคนนี่คือ เหนื่อย เศร้ากระเหิบกระหาย เพราะว่ามันร้อนร้อนถึงร้อนที่สุดทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะเลิกงาน อ๋อ ท้องฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว Salut.
Salut.
Oh, kommt ja mit der Fisch miskin.
Ja.
Vorsichtig, ja. เพื่อนนะคะ กำลังเลิกงานแล้วเขาก็ปั่นจักรยานคนนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ยี่สิบกิโลจากนี่นะ แต่ว่าถ้าปั่นจักรยานแล้วมันก็แป๊บเดียว มันไม่นาน ก็ยังดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจ่ายเพิ่มถ้าใครปั่นจักรยานมาทำงานแต่เราไม่ไหวหรอกทุกคน <laughs> แต่ก่อนหน้านี้เคยคิดอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่มาเริ่มต้นทำงาน สองถึงสามปีแรกอะ แต่พอมีอุบัติเหตุบ่อยเข้าบ่อยเข้าแฟนบอกไม่ต้องเลย จักรยานก็ไม่ต้องจับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องจับเอเราจะใช้อะไรเป็นยานพาหนะ มีอย่างเดียวก็คือว่า นะต้องเรียนขับรถไง เออนี่แหละคำตอบสุดท้ายนะคะ ยังไงก็ตามทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะตอนนี้มันก็จะ มีปัญหาเกี่ยวกับ โรคท้องร่วง ทุกอย่างมันเริ่มระบาดนะคะเพราะอากาศมันร้อน แล้วยิ่งโดยเฉพาะ เด็กและผู้ใหญ่เนาะช่วงนี้กำลังโอ้โห สุดๆเลยแหละ เปลี่ยนอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคน พูดไม่ได้เลย <sighs> นานๆได้ทำงานสบายๆหน่อยมีวันแรกนะคะเนี่ย คือที่ได้ทำงานแบบว่า ค่อยยังชั่วหน่อย ดูทุกคนสี่ทุ่มนะอากาศสี่ทุ่ม ดูบรรยากาศค่ะ แต่เดี๋ยวหากุญแจก่อนมันจะเจอไหมเนี่ย อ่ะโอเคเจอแล้ว เพราะว่าจะต้อง เอาผักกับน้องคน ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวปลดล็อกก่อนแป๊บนึงนะคะ โอ้ย ได้แล้ว นี่แหละ สาวโรงงานทุกคนเอ้ย ทำไปนะคะช่วงนี้ ยังมีแรงทำไหวก็คือทำ เดี๋ยวสักพักก็คือ ปลดล็อกไปทำอย่างอื่นกันล่ะ ได้เลยดูมา รออย่างเดียวว่าจะเอาอะไรต่อ แอนอยู่ไหนอ่ะ ผัก เอาผัก เอา เอ้ผักแป้นเด้ เอาผักแป้นอยู่ รอผัก แต่น้องเขายังคุยอยู่นึกคิดว่าคุยธุระอยู่นะยังไม่เสร็จ <sighs> อากาศดีก็จริงนะคะทุกคนแต่ว่าอยู่ในโรงงานนี่โคตรๆเลย ตอนนี้คือแสงจ้านี่ไม่ใช่อย่างอื่นนะ คือทั้งแสงไฟ ไฟตารถยนต์นะคะ ทุกคนก็เริ่มแบบแยกย้ายกันไป มีอะไรมากมายก็คือ อย่างว่าแหละ ถ้าใครบอกว่าอยู่ที่นี่ลำบากนะอยู่ที่ไหนก็ลำบากลำบากหมดนั่นแหละทุกคนบางทีมันก็บ่นได้แต่บางทีเราก็ต้องทำใจ แล้วก็หาเลี้ยงชีพตัวเองให้ได้เนี่ยแหละค่ะโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคน เอาผักแล้วก็จะไปต่อแล้ว เอา พี่ว่าอยู่เอาเจ้าบ้านมันหายไปไหนเนี่ยเหลือแต่รถเหลือแต่รถ <laughs> ยะ ยะยะยะเอาเต้จ้ะ <laughs>
หลบสไลด์หมดแล้วพี่มุ้ย
มันไม่เป็นไร
ไปเอาน้ำใส่แล้วก็ตัดนี่นะพี่มุ้ยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปจัดการเอง
ตัดนะพี่นะแล้วก็เอาน้ำใส่
นี่คือกุ้ยช่ายค่ะน้องเอามาให้
สลบมาสวัสดีแล้ว
สลบแล้วใช่ไหม ใครสลบผักหรือพี่
ผักสลบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน thank you thank you จักบาทตัวเนี่ย เอาไม่เอาอีก โอ้ยอย่าบอกว่า extra หมูกรอบได้ไหม <laughs> อ่า extra ไข่ดาวไข่ดาวได้อยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปละ ได้ของฝากแล้วนะคะ